พลโทไพศาลหนูสางแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เดินทางเยี่ยมให้กำลังใจกลุ่มเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดนประจำฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลโต๊ะเด่งอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่องที่บริเวณกำแพงรั้วข้างเรือนนอนเหตุเกิดค่ำวานนี้พลโทไพศาลยังได้กำชับหน่วยต้นสังกัดดูแลเรื่องสิทธิและสวัสดิการพร้อมเน้นย้ำให้ทุกพื้นที่เพิ่มความระมัดระวังประสานกำลังทุกภาคส่วนรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในส่วนของความคืบหน้าทางคดีกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกพฤติกรรมของสองคนร้ายโดยการแฝงตัวเป็นชาวบ้านกลับจากเก็บผลไม้จากสวนใส่ไว้ในตะกร้าพลาสติกซึ่งภายในตะกร้าได้นำระเบิดแสวงเครื่องที่ประกอบใส่ไว้ในถังแก๊สปิกนิกหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมจนเกิดระเบิดขึ้นโดยหลังเกิดเหตุมีการยืนยันว่าเหตุดังกล่าวไม่ได้มีความเกี่ยวโยงกับกรณีตากใบและเร่งให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจับกุมกลุ่มคนร้ายให้ได้